สวัสดีจ้า จิ๊กเล็กจิ๊กเล็กจิ๊กเล็ก วันนี้น้องบีมสิไปหยังเนี่ย
เก็บปลา
เก็บปลาใส่อาหารปลา โอ้ยคันมันบ่อิ่มโยนคนลงให้ปลากินโลดเด้อ
ปลามากินคนดอก
<laughs> สวัสดีครับก่อน ไม่ได้ มารยาทไทยคือสวัสดีครั
งา
บสวัสดีครับบายสวัสดี
อ๋อนี่
แม่เบิ่ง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 มันได้ยินเสียงเขามาบีม ป้า ไปว่านไปว่าน วิวิ <laughs> เฮ้ยเบิ่งมันแพร่มาจ้ะ <laughs> พูนวานไปไกลๆบีม วายวานขอตะฟังแม่มันยัง
แล้วฟ้าหอดฝุ่นอยู่ดิ
ขอตะฟังเดี๋ยวหันเสียดาย ไปยังแน่นี่บีมแหมมารอบนี้ใหญ่แล้ว
ไอ้บอมเห็นแต่ปลาขาว
โอ้มีแต่ปลาขาวอีหลีว่ะ คือเอาปลานิลมาปล่อยคือมีแต่ปลาขาว
ไก่พันธุ์
ไก่พันธุ์ปลานิลก็มีอยู่นั่นตัวสีฟ้า
แต่เบิ่งบ่ทัน
<laughs> ตัวสีฟ้า
แม่อยู่นี่มันก็มีดิเลยมันก็ตัวใหญ่แล้วด้วย
เมื่อไรอย่าไปมอเลยเด้อ
เนี่ยบ่หมอดิ
ตกลงไปหันกูปล่อยถิ่มรถเด้
ว้าย
<laughs> เบิ่งสวนล่างจิจ้ะ <laughs> ตะไคร้ ยังถือว่าโอเคอยู่ยังอยู่จ้ะ ความคิดในหัวนี่หลายโพดจ้ะแต่ว่าเฮ็ดคนเดียวบ่ไหวจ้ะ หาเงินนำ คันสิมาเฮ็ดสวนก็ จักสิเอาเงินมาแต่ไสเนาะจ้ะ จิ๋วอยากเฮ็ดคักอยู่เดะจ้ะ YouTube แต่ว่า มันบ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะ บ่คือสมัยแต่กี้ เดี๋ยวเบิ่งในหมากอัน <laughs> บ่แม่นผักชีสร้างเด้อจ้ะ <laughs> ในหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันออกหน่อ บ่ได้มาดูแล อันนี้เอาไปขยายพันธุ์ได้เด้อจ้ะอุ๊ยมามื้อนี้ตอนนั้นนี่จิ๋วใหญ่แล้ว
อิหยังอ่ะ
เดี๋ยวเด้อลืมชื่อมัน ต้นแค อันนี้ก็ใหญ่แล้วบักหลาเอาไปให้บักหอยกินบ่
มันก็ใหญ่แต่โดนแล้วดิ
อุ๊ยบ่ได้มาตั้งโดนแล้ว โดนคักแล้วบ่ได้มา
แล้วก็มาดูอยู่เลยล่ะมาเก็บผัก
แล้วมาดูบ่มาถางป่าเนาะ <laughs> รกคักจ้ะ
ไปเบิ่งคุณ
มีผักอีตูไปใส่แกงเห็ดบ่ มื้อนี้จะซื้อเห็ดมา2,000จ้ะ
เอาคือว่าไปเก็บ
บ่มี โอ้ไปเก็บมาแตะปลาปูนว้า
อืม
ยเสียงหัวกระเจียวหวาน กระเจียวหวานอีนี่ต่อแล้วตีเสียงหัวเสียงกรี๊ด
เอ๊ เอ๊
อันนี้คือเสียงดีใจนะจ๊ะ
เอ๊
อีกระเจียวหวานจนว่ามันแก่มาจ้ะ
เออดีจ้า
เฮามาเก็บยามมื้อเช้านี่สิโอเคอยู่เนาะจ้ะอุ๊ย อุ๊ยดีใจ อันนี้จะซื้อพันมา ประมาณ250จ้ะรวมค่าส่งแล้วเนี่ย มันจะเป็นหัว ก็ได้หลายก่ออยู่เด้เนาะบีมเนาะ อันนี้จุปลูกทิ้งๆขว้างๆเด้จ้ะปลูกแล้ว งานจุบูมขึ้นมาทันทีจ้ะ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแล
จุเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง้ต่อจ้ะ
วก็บ่ได้ถางป่าแล้วมันก็รกแล้วเราก็บ่รู้ว่ามันตายไป
<laughs> ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งจิมีคนซอยเนาะจ้ะ
ไปเบิ่งแต่กะเพรา
จิวก็สิ ยังจิวยังอยากเฮ็ด YouTube อยู่ต่อไปอยู่จ้ะแต่ว่า
งานมันหลาย
จิวเฮ็ดคนเดียวมันหลายอย่างแหมจ้ะมันบ่ไหวอีหลีจ้ะ ถ้าจิวมีผู้ซอยอีกคนหนึ่งเนาะ มาซอยจิวเฮ็ดงานจั่งซี้จิวก็สิสามารถ
เดี๋ยว
มีความสามารถที่สิมานั่งเฮ็ดวิดีโอ อุ๊ยจิวดีใจ
เดี๋ยว อันนี้จ้างเลยทีเดียวนี้
แม่นเพราะว่าเรามีงานก็ค่อนข้างหลายแล้วมันก็ต้องจ้างคนพร้อม เนี่ยอันนี้ดอกอ่อนจ้ะกระเจียวหวานเนี่ยแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะจิว่าแต่กี้มันก็สิบ่ต่างกันกับกระเจียวโคกกระเจียวป่าเราดอก อันลำต้นเขานี่แหมจ้ะลำต้นเขาสิหวานแต่ดอกเขาก็สิหินๆคือกระเจียวอั่นป่านี่แหมจ้ะจิสิมากินลำต้นเขา <laughs> แซ่บจ้ะเดี๋ยวให้น้องบีมเก็บนำเด้อน้องบีมอ่ะ น้องบีมเก็บเอานี่เก็บเคยเก็บบ่เก็บกระเจียวดึงขึ้นเลยครับ ดึงขึ้นแบบนี้เลย ปุ๊บ นั่นดิ นั่นดิเย่เอาเถอะ ไปเก็บเอาดอกใดอ่อนๆ เก็บไปให้แม่แกงใส่เห็ด
เด็ด
<laughs> โอ้ยหันดากมาใส่กล่องทำไม
ไหน
<laughs> นี่เดบีม
ก็ไปคนละทางกัน
ไปคนละทางดิ อุ๊บ ว้าว เนี่ยจ้ะขาวจั๊วะ เบิ่งมันกวางดากให้กล้องโอ้ย
โอ้ย เลิกกันมาเนาะ นะ
<laughs>
ไงบอกบวก บอกบวก
โอ้ยยุงยุงบีมยุง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันกินเลือดจนว่าแดงเจ็ด
เบิ่งไม่ทันดอก ส่วนเบิ่ง
อีผักขาเฮาใหญ่แล้ว กล้วยเฮาก็ใหญ่แล้ว เอ๊ะ ปีหน้าน่าสิสมบูรณ์กว่านี้
แต่
แม่น
แล้วอ้อยอย่างนี้ดิ
อันนั้นกล้วยขุดมาจากบ้าน
เราถามกล้วย <coughs> เราถามอ้อยไม่ได้ถามกล้วย
อันนี้ใส่ขิงว่าจ้ะ
ยังอยู่
อุ้ยมีล่ะเอาไปเก็บแล้วเนี่ย เบิ่งจิ๋วมาเฮ็ดไว้ตั้งแต่พอจิ๋วมาอยู่บ้าน <laughs> จิ๋วจริงๆแล้วจิ๋วมาเตรียมแปลงว่าจิ๋วสิปลูกผักเนี่ย จิ๋วมาเสียหญ้าออกให้บัดนี้กระเจียวมันเลยงามจ้ะ เสียหญ้าออกบัดนี้จนว่าหญ้าใหญ่แม่จ้ะบ่ได้มาเฮ็ดอีก <laughs> ไปเบิ่งต้นวอลนัทจ้ะ ยังเหลือมีโอ้ยยุงแม่หลายแท้ เบิ่งเป็ดป่าที่รกร้าง ตอนแรกคิดว่าสิเลี้ยงหอยไว้นี่จ้ะเนี่ยตัดใหม่มานำกันสองคนกับน้องบีมช่วยกันเฮ็ด นี่จ้ะ <laughs> ว่าสิเฮ็ดบ่อหอยเด้อจ้ะแต่ว่า <laughs> บ่มีเวลาจ้ะ อันนี้ก็นี่ต้นบักทันสามรสยังปล่อยไว้นี่ละจ้ะ มีหน่วยให้กินก็สิได้กินเฮ้ย มีต้นวอลนัทอยู่ ฝนตก อันนี้จุมาถางหญ้าให้แล้วเด้จ้ะจนว่ามันหกอีก มี บ่แม่นมันสิอันนี้ติจ้ะ บ่แม่นมันนั่นฝนตกใส่มันก็โพดบ่ ตกละโลกซะเนาะ ตอนจุมาเสียหญ้าให้งามๆเด้จ้ะวอลนัทเนี่ย เบิ่งในจุลงทุนบักหลาย <laughs> ลงทุนเบิดหลายคักเด้อจ้ะ เวลาที่ไปเก็บปลาเตี่ย มาไปเก็บปลา เดี๋ยวเราไปเก็บปลาก่อนก็ได้จ้ะ ไม่มีปลา มีบอกหอย อันนี้ผัก เดี๋ยวใครมาเบิ่งอันนี้จ้ะ โอ้ยนกกำลังกลับบ้าน น้ำมากท่วมบอกหอยเบิดเลยจ้ะ <laughs> เบียมเอาต้นกระจับขึ้นมาเบิ่งนะ
อันใด
ต้นกระจับ
อันใด
เอ้า
ลอยอยู่ในน้ำเลย
อันบักลามาปล่อยแม่ต้นกระจับต้นเขาควาย ต้นเขาควายนี่ มีเขาต้นคาราบาวจ้ะ เออ ยุงจังได๋จังสิมาหลายคักแท้ฝนตก
เห็นมันลอยบ่ตัวหนึ่งอยู่หั่น
บีม
นี่ต้นกระจับจ้ะ
มาได้มาได้บีม
เอาดอกมา นี่
นี่บีมเห็นบ่ไอ้พ่อมา
พูนจ้ะลอยลงลงลง
มึงบ่ดุกบ่ยมาหันไปฮอดอยู่
มีปลาดุก มีปลาขาว มีปลานิลเลี้ยงไว้ในกระชัง มีบักหอยเชอรี่สีทองหอยเชอรี่ธรรมดา
หัวบ่ดุกบ่หันไปฮอดอยู่บึ้มเลย
<laughs> แล้วก็บักหอยโข่งอยู่ในนี่แล้วก็บักอบ กบจ้ะ
บักอบ
อันเดียวตัวกับบักอบไหม
อยู่ในนี่ปลาก็มี
อันนั้นบักอบอบอบนะสุก
ไอ้ปลาดุกแม่
เสพูนเดี๋ยวบ่เห็นบ่
แม่บอม
หึ
ปลาดุกน้ำทั้งคือตื่นแต่ว่า
โอ้ยมันหลีอยู่ในน้ำบุญ <laughs> ตอนนั้นมันนั่งอยู่ทางเปียงนี่แหละ
พุ่นตัวอยู่เพียงพุ่นพุ่นพุ่น
มุมนั้นนะ
โดดลงโอ้นั่น
นั่นนั่นเห็น
เห็น
เด้นั่น
ปะตัวบักไง
มาแล้ว
เด้นั่นเด้
บักยักษ์อะ
บักยัก
เนี่ย
บักยัก
มุมนั้นคือต่ำแต่ว่า
<laughs>
ได้อีกแล้วนี่
ปี
ตั้มกับมัดเนาะ
มันหลุดลง
แม่นหยัง
มันจะได้ร้อยลงไปมัดมุ้งกัน
โอ้บักหลาเอามาแต่ในกระชัง
เดี๋ยวมันอยู่ในนี่
สิลอยได้นี่เลี้ยแม่ขี้เลี้ยเป็นตัวเนาะ
ไปมัดให้แม่
ไปขี้เรียกไหมบีม
มัดมุ้งใส่ไม้เลยใช่ไหม
แล้วบ่อยากไป
โอ้มันเอาขึ้นเลยเนี่ยนะมื้อนั้นแม่
นั่นแม่นั่นเป็นช่องนั่น
อ๋อมันท่วมสะพานเก่าตินี่
ไอ้ยกขึ้นได้นี่
แม่น
แม่มาซองเบิ่งอยู่ๆเลย
อันไม่ตัวนั่นน่ะ
นี่
ฮะ
นี่อันเก่ามันอยู่ใต้ล่างอันนี้
นี่
โว้
ไม่เห็นดิฮอดเขา
สองสัน
ว่าแม่นสองสัน มาสู หนับ
มันยังบ่ไปนี่ขึ้นไปให้น้ำมันไป
ไอ้บอมสิขี้เรียกแล้ว
มื้อนั้นได้หมกฮอดปลาซิวปลาหยังแหน่น้ำ
ฮะ
อยู่แล้วปลาอีเดือด
มากจ้ะ ใส่อั่น
มันละบรรทุกหัวร่างข้อเดียวไหม
มันสิมีหม้องใส่ตรงอยู่หั่นจ้ะ
บีม
ใส่
ตัวนี้ละบีม เขาปนล่ะ
ปลาซิวหลายจ้ะปีนี้
ปลาดุกแล้ว
โอ้บ่อยาก
พอปนน่ะบอกหมอหนิงมาปน
<laughs> มันสิมาเอาบักหอยอั่นโขงอยู่นี่
เอาได้บ่พุ่น
เว้ย บอกหอยของท่านในแพ้สิมาเอาเลย
<laughs> บักหอยโขงบ่มีแล้วมันหมดแล้ว
นี่แต่บอกหอยสลี พุ่นละเต็มขางอยู่พุ่นละ
อันที่จิ๋วไปให้หมู่จิ๋วมันไข่อีกแล้วแม่พี่ชาย
ใครตัวเนาะ
<laughs> อุ้ยเบิ่ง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 กบมันสิออก
ว่าแม่นอยู่นี่ว่าแม่นยังแต่ตัวผู้
ดุดัดดุดัดดุดัดอบอบมา
โอ้
ใครเลย
<laughs>
ใครแล้วหอยอันโผล่
ไป
ที่พักกันละ
จะแม่น
บัดนี้กบยามใดมันสิไข่หั่น อุ้ยว่ายน้ำ
มันบ่กล้าไข่ดอกมันอยู่เสียพอนอยู่กับป่ามันบ่ไข่เด้
เจีย
มันต้องเอาขึ้นไป
มันย่านนะ
ว้ายบ่ไข่มาไงเด้
ว่าจะหูได้นี่ว่ามันไข่อยู่หั่นว่า
อยู่กับป่ามันบ่ไข่เด้
ไอ้บอมโบไอ้บอมโบมันไข่
มันบิมบิมมึง
เบิ่งมันว่ายน้ำโอ้ยโดดเอาอาหารไปกินพู้น
เห็นปะ
บ่ไง
น่ะพู้นน่ะ
เขามีเฮียเชียอย่างไหน
<laughs> นี่แหละจ้ะยามมื้อแลง กิจกรรมยามมื้อแลงสนุกสนานกันอยู่นี่แหละ <laughs>
น้ำสุมสะพานแล้วบ่ทันเฮ็ดขึ้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งสวนนั่นจ้ะ ไอ้บักอ้วน บักอ้วนหมู เฮ้ย เหลือหมาน้อยตัวเดียวจ้ะตายสาม หมาจุดตายสามตัวที่มันเป็น เหมือนกับเป็นในโลก คืองัวนี่แหละเป็นคือคนนี่แหละ <laughs> โควิดหมาโควิดงัวเนาะเขาเจ้าพากันเอิ้นเนาะ <laughs> นี่ทางนี้ก็สิเป็น งัว พ่อจิ๋วนั่งสานใส่ พ่อเฮ็ดหยังอีก สานใส่
ฮะ
สานใส่อีก นี่ สานใส่เด้อบาด
นั่นเอง
<laughs>
ค่อยหลี
สานไว้ให้ลูกชายกกเพิ่น เบอร์ดี้ บักเบอร์ดี้หมาเฒ่า <laughs> แขวก็บ่มีแล้ว กินข้าวก็ออกหูแล้ว บักแบก บัก หมา หมาอีหลี นี่เอามาเบิ่ง ทางนี้อุ้ยหันไปทางใดมีแต่แนวกินจ้ะ <laughs> จ้ะมันสมัยปลูกนะจ้ะหันไปทางใดมีแต่ของกิน อันนี้ปลาบักอือจ้ะ บักอือบักอือ เอาดอกไปลวกบ่ได้จ้ะตอนนี้คือมันมีแต่ขี้ดินเพราะว่า ฝนมันตก เช้ามื้อวานจ้ะตกเช้ามื้อวานยามมื้อแลง มันก็สิมีแต่ขี้ดินเนาะเอาจิไปข้าม เคียมัน เอาไปใส่อ่อม มันอยากตกละโลกเด้อจ้ะเพราะว่ามัน ฝนมันแห้งต่อกันหลายมื้อ นี่ก็ดอกเอาไปใส่อ่อมไปลวกกินกับ
จำงัวได้ยักตัวบ่
น้ำพริก อันนั้นอีขาวจี้ อันนี้อีแพนด้าแม่นบ่
จำบ่ได้
บ่แม่น
ตัวนี้จำบ่ได้
บ่แม่นเอ้ามันมีลูกอีกติบีมันคืออ้วนแท้
แม่นั่นน่ะจะมีลูก อันนี้ง่ายอ้วนเลย
ติโอ้
ง่ายบ่มีอีเตียกับ แม่มันแล้วก็ที่เหลือง่ายอ้วนยกเว้นบักซ้อนกับ
คุณ
อีสอย
ไก่มันเข้าไปกวนงัวคุณ <laughs> ไปเฮาไปอีกหม้องหนึ่งมันสิมืดก่อนจ้ะไปอีกไปอีก ไก่ <laughs> บ่รู้ว่าสิถ่ายหยังให้เบิ่งนะจ้ะบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
บ่เห็นละจับบักมึนเด้
<laughs> เป็นเขินๆอยู่เด้อจ้ะเป็นเขินๆอยู่ช่วงนี้ <laughs> บักอื้อหน่อย <laughs> แซ่บบ่วะ วะแซ่บบ่
ที่มันหันไปหานี่บัวามันเห็น
เอา แล้วทำไมตรงนั้นมันไป
เขียว อ๋อมันเป็นนักผจญภัยอยู่แล้ว
แหย่กันกิน เออมันไปแหย่กันกินเลย
หากินหม่องอื่น บักฝนบักยังไงบักฮานั่น เดี๋ยวมันได้กินกล้วย
<laughs> เออได้กินต้นกล้วย
เออ
ขี่เขาก็เอาไปใส่ ไร่มันสำปะหลังนะจ๊ะ ไก่ก็มานอนอยู่นี่ มานอนนำงัวนอนอยู่ทางเทิงก็มีจ้ะ นอนอยู่ทั่วทีบไก่ ไป
แกบอกว่าท่านได้กินกล้วย
ให้ไปสวนนั่นจ้ะ <laughs> มุมนี้ก็สิเป็นผักขี้เหล็กจ้ะ
แล้วก็มีโซฟาอันเก่า
<laughs> ผักขี้เหล็ก อันนี้เป็นพี่ชายจิ๋วจ้ามาเฮ็ด บักละเปิดหัว เปิดหัวเปิดหัว เปิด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  อันนี้โซนสมุนไพรได้จ้ะ นี่โซนสมุนไพร เอาเปิด อุ้ย ผักอันนี้ผักปังภาษางามว่ะ
ต้นเนี่ย ฮะ
ผักปัง <laughs> ตอนแรกจิ๋วบอกให้ไปเฮ็ดอยู่สวนจิ๋วเนาะจิ๋วบ่มีเวลามาเฮ็ดจ้ะ
แต่มาเห็นหมดนี้ก็ดี
เออเพิ่นมาเฮ็ดหม้องนี้มันสิง่ายกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอย่าฟ้าวปิดเพราะว่าอยู่หม้องนี้มันเป็นขี้ดินทรายจ้ะ
ดินมัน นี่กว่า
มันบ่แห้งไวแหม
บ่แห้งก็ยังทางคุณ
แม่ มะระมันสุกแล้วตอนพู้น
มันอยู่เทิงๆเนาะ
มะระสุก มีเพี้ยเพี้ย
เฮ้ย
เพี้ยมะระ
เขาบุกลำพื้นที่
เบิ่งมันสุก มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ
เบิ่งน้ำ
อันนี้คือโซนอนุบาล <laughs> มีทั้งสมุนไพร มีทั้ง อิหยังดิน มีทั้งผัก
มีทั้ง
อันนี้
แหน
แหนนี่เลี้ยงไว้ พี่ชายจิ๋วเลี้ยงไว้ จิ๋วซื้อมาว่าสิเลี้ยงบักหอย บัดนี้เอาไปลงสระแล้วมันก็เลยเป็นแบบ มันตายแหมจ้า
เออ แล้วตอนแรกเลี้ยงหอยโข่งไว้ในคือจังอะเนี่ย
แม่น ตอนแรกเลี้ยงไว้แบบนี้
แล้วบัดนี้ มันอันน้อยเนาะบัดนี้มันบ่มีแนวกินอยู่แล้วน่ะคือมันหากินเองบ่ได้
อันนี้บ้านเราก็เอิ้น บ้านเราเอิ้นบักป่องแปง
แล้วบัดนี้แหนมันก็หายเบิดเพราะว่ามันกินเหลือแต่หัก
<laughs> เนี่ยบักมะระมันใหญ่อีหลีเด้อจ้ะ
นี่ข้างนอก
เนี่ย มะระหวาน
น่ะ อันนี้มาลัง
มะระหวาน
ถามมันนี่
จ้ะ นี่ก็มะระหวานคือกัน
ยัง
อันนี้ก็ผักปังจ้ะ
มื้อนั้นถามแล้วก็บ่ตอบก็เลยบ่ฮู้
อันใด
อันนี้แหละ
ผักปังผักปังสีม่วง ว้าวโอ้มีหางนกอยู่นี
โอ้ห้างนก ก็เลย่สิถามแล้วว่าก็นึกว่าอันนี้มัน
หางนกอยู่นี่บินเพิ่มเพิ่มเพิ่มออก
ก็ปล่อยมันอยู่นี่แหละ
อ่ะนี่มาละ
แต่ว่าตักเดียวออกกันแล้ว
นี่จ้ะหน่วยบักใหญ่อยู่บกสูงสูง
เห็นแม่งตัวซองบ่
อุ้ยนี่หน่วยนี่หน่วยใหญ่
บ่ตก
เห็น นี่หน่วยใหญ่ บุบุ
บูรอดใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่หังไปหังมียังไงเบิ่ง อันนี้ก็มาละจ้ะนี่ หน่วยใหญ่อีหลี อันนี้ สับปะรด สับปะรด บักนัด อันนี้ สิเป็นหม่องเลี้ยงกุ้งฝอยจ้ะ
แต่
แต่ยังบ่ทันมีกุ้งฝอย
บ่มีกุ้ง
ยังบ่ทันมีกุ้งฝอยอันนี้สิเป็น แห
แล้วมันก็แยกฟัง
นดอกกุหลาบเด้อจ้ะ
แล้วแม่เบิ่ง มันสิมีอันใหม่กันแต่ใหม่อะ
บักลาเบิ่ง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 มันเป็นสายเป็นสายเป็นเขี้ยออก
ทนทานบ่ได้ โอเค โอ๊ย แต่อยู่เฮียนเราล่ะก็เห็นอยู่เด้ล่ะ
บ่อยู่เรือนเรามันบ่งามอันนี้พอซักน่ะสิเลี้ยงแบบอย่างดีอะ
แล้วอันนี้มันมีพื้นที่
บ่เราบ่ได้ดูแลมัน
เขาบ่ได้บอกมาเลยเขาบ่ได้เปลี่ยนน้ำ
อันนี้ก็สิเป็นแหนแดง แหนแดงเจ้าไปปล่อยลงในสระเนาะ
ตาย
มันบ่ตายปลากินเบิด อันนี้คือแหนแดงจ้ะ
เดี๋ยวปล่อยไว้หมองที่คิดว่าปลาใหญ่เขามาบ่ได้แต่ปลาน้อยเขามา
เดี๋ยวนะ นี่แหนแดง จิ๋วซื้ออุปกรณ์มาจิ๋วว่าสิเลี้ยงหอยจิ๋วก็ซื้อพวกผ้าสแลนมาม้วนบักใหญ่ซื้อผ้าถุงดำมาใหญ่
นี่แหละประโยชน์ของมันก็มามื้อนี้นี่แหละ
ๆประโยชน์ของมันนี่เด้ เกิดประโยชน์แล้วอ้าวน้องบิมหนีบไว้ให้พ่อซัก
นี่แหละ
อุ๊ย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 อันนี้ก็สิเป็นบ่อกุ้งเด้อจ้าจุดตกแล้ว
ตกบ่กุ้ง
จุดตกบ่อกุ้ง เนี่ยจ้ะฝนตกมามันดินมันเล่นจ้ะ โอ้ยเมื่อยช่วงนี้บ่ค่อยสำบายปานใด ก็เลยเป็นสีเมื่อยๆโอ้ย หอมผักขา หอมจนเมาจ้ะ
แม่ไก่มันกินผักขา
มันกินซะ เนี่ยจ้ะ ผักขา เต็มไปหมดเลย มาหน้าก็สิสำบายใจจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปอกถั่วแหละ ถั่วแหละ ถั่วแหละถั่วแหละและถั่ว
เอาแล้วตอนนี้ ต้นนี้ต้นไหนครับ
อันนี้ถั่วแระญี่ปุ่นจ้ะ
เอาต้นนี้
อันนี้ก็ถั่วแระญี่ปุ่น
แล้วหญ้าก็ออกไป
ถ้าฝนบ่เซาตกนี่ตายเด้นี่ ปีนี้เฮ็ดยากยากจ้ะเฮ็ดถั่วนี่เฮ็ดยากมันเป็นโรคจ้ะอันนี้ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มพันธุ์นี้สิกรอบสิบ่แข็งเลยจ้ะ กรอบอร่อย เนี่ยจ้ะลักษณะ จิ๋วจะปลูกเฉพาะพันธุ์นี้เลยจ้ะถั่วพุ่ม คือเฮาเฮ็ดถั่วพุ่มบ่ต้อง
ไม่แสบดิ
บ่มันบ่ต้องเฮ็ดข้างแม่บิน
อ๋อ
แล้วมันก็แซ่บพันธุ์นี้แซ่บเลยจ้ะมันสิมีพันธุ์แข็งพันธุ์บ่แข็ง อันนี้มะระมันตกละโลกไหมจ้ะมะระใหญ่
ไผ่เอี่ยม
<laughs> อันนี้มันตกละโลกเนาะมันบ่ทันได้ใหญ่อยู่ขนาดบ่ทันได้ใหญ่เด้จ้ะ
เพีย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 
<laughs> บักหลาระวังอันมันสิมีอันแมงบ่งหาน
ไปยุ่งก็ได้
แมงบ่งหานเนี่ยมันหน่วยใหญ่เด้จ้ะ
หยานคือกันเด้อ
เนี่ย หวานจ้ะ แซ่บแซ่บกว่ามะระ ทุกสิ่งอย่างที่จิ๋วเคยกินเนาะ
ทุกสิ่งอย่างเลยดิ
จ้ะ
ที่เป็นมะระนะบ่เป็นอย่างอื่น
ตอนนี้จิ๋วมีเมล็ดพันธุ์ มะระ อันนี้ เนาะจ้ะแล้วก็เมล็ดพันธุ์มะระสีขาวหน่วยใหญ่คือกันจ้ะ
ตรงยังอ่ะตรงยัง
ตอนนี้สีขาวจิ๋วก็มี
ข้างหลัง
<laughs> เมล็ดก็ค่อนข้างแพงเด้อจ้ะซองละ99ได้บ่กี่เมล็ดดอกได้3เมล็ด
แต่
แพง
ถ้าติดกะ จะปลูกอีก
ถ้าติดถือว่าคุ้มค่าจ้ะเพราะว่าเขาสามารถ ขยายพันธุ์ต่อไปได้จ้า
แต่ว่าขยายก็เอาไปขายต่อ
ถ้าบ่ขยายก็เอาไปขายต่อบักละเอาหน้าบักละมาเทียบนี่ดู
หน้าหรือแขน
เอาหน้าไปเทียบไปเทียบเงยนั่นมันอยู่นอกๆเบิ่งจ้ะมันดกอยู่เด้จ้ะแต่ว่า
ได้ไหน ได้ไหน
<laughs> มันปลูกใต้น้ำเกินไปจ้ะแมน
นั่นนี่
<laughs> เอ้ย
โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs>